สิบสองนาทีครับ ที่ผมจะต้อง มารออัดคลิปอะ ทำไม ทำไมครับทำทำมึงมึงไม่มาเล่นเกมเวลานี้กันเหรอ นี่เพิ่งตีหนึ่งห้าสิบสี่เอง เออ ไม่รู้เรื่องครับพวกมึงอะเซ็งไปอ่านแล้วรอบดีกว่า ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลีคาวันนี้นะครับผมก็เอาจริงก็อยากจะมาอัดลิกโชไก่นะครับแต่ว่าก็ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับผมนะวันนี้นะครับผมตีหนึ่งห้าสิบห้านะฮะเราก็มาอยู่กับรายการ Random Series นะฮะคนออนก็ถือว่าไม่เยอะมากนะฮะแต่ก็ยังพอหนึ่งสองซ้ำได้อยู่มั้งนะครับผมก็เออก็ไม่แปลกมั้งนะฮะตอนนี้คนน้อยนะครับผมเราก็เลยหาห้องไม่เจอนะฮะและยิ่งเป็นแรงแบบ เทพเจ้าอย่างผมเนี่ยนะมันก็เลยหาห้องนานไปใหญ่เลยนะครับเพราะมันไม่มีคนเก่งเท่าผมไงเออนะครับมาปิดตาครับผมหนึ่งสองซ้ำนะฮะกดไปเลยครับผมคนแรกแบบไม่ต้องรอช้านะครับโอ้ ไอสัตว์เหมือนกูขึ้นทางด่วนไอสัตว์กดปุ๊บรับเลยนะฮะน่ารักจริงๆนะคนเวลานี้ไอ้เหี้ยไม่เหมือนกับช่วงเย็นๆที่แบบเออก็จะเกิดนี่ลีลาไง แล้วมึง add กูมาพ่อมึงไงสัตว์ก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันวันละสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะเข้ามาสู่ตัวเกมนะฮะมากับฮีโร่ที่ เพเบิลนะครับผมนะซึ่งเกมผ่านไปแล้วถึง ยี่สิบห้า นาทีนะจังหวะนี้ครับผมเข้ามา combo skill และนะฮะเขาเหมือนจะหนีไปได้หรือเปล่าเอายกเข้ามาใส่ตัวเองแล้วก็เรียบร้อยเอาเขาเหมือนจะงงเขาเหมือนจะหลอนและเรียบร้อยนะครับผมแหมก็เป็นการเก็บไปได้ที่ สวยงามนะเออนะครับผมซึ่งจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฮีโร่กันหน่อยนะครับในเรื่องของฮีโร่เนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่าทีมเราดูดีมากเลยนะเฮ้ยดูดีดูดีมากเลยนะครับผมตำแหน่งตำแหน่งค่อนข้างครบนะแต่สถานการณ์เกมตอนนี้เนี่ยก็ดูจากสกอร์อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าแม่งเท่ากันเป๊ะเลยแต่ถ้าวัดจากเรื่องป้อมเนี่ยนะผมรู้สึกว่าทีมเราได้เปรียบมาอยู่พอสมควรนะครับเพราะป้อมสองเขาเนี่ยเหลือแค่ป้อมเดียวนะครับแต่ว่าป้อมสองเรายังอยู่ครบเลยแล้วพี่แกมายืนหลอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยฮะเอ่อรอรอดักเก็บเรื่องไงฮะแบบกินของป่าอย่างงี้ป่ะเนี่ยครับผมอ้าวของป่านะฮะโอ้ตัวนี้นี่ยี่ห้อ เอฟ เอ ด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าอุ้ยผมว่าตายนะโอ้เนี่ย เอฟ เอ เวลสิบแปดเองเนี่ยแต่แต่แต่มึงเวลสิบเจ็ดไอ้เหี้ยกูลืมแต่เหมือนพี่แกจะโดน support ประกบขนาบข้างนะครับผมว่าน่าจะยากนะครับผมที่จะโซโล่ฆ่าได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย Limited Shaman ก็สามารถ heal ได้นะโอ้นะฮะเผลอๆก็อาจจะสวนมึงตายได้เลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมว่าเออนั่นแหละกำลังจะพูดเลยมึงวับกลับบ้านดีกว่านะครับแล้วเหมือนทีมเรานะจะสามารถเอาของตัวเองไปได้นะครับผมก็เป็น buff stack ที่ที่หนึ่งนะครับที่พายก็ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในเกมเนี่ยเหมือนจะค่อนข้างนิ่งมากนะครับผมเพราะว่าเอ่อตอนกูเข้ามาเนี่ยเหมือนจะเพิ่งบวกกันเสร็จเองมั้งนะครับอ่าตอนนี้เอาเดียวค้างฮะเอาค้างอ้าวอ้าวอ้าวใจเย็นๆอ้าวนั่นไงแล้วมึงดูโผล่มาทีเนี่ยโผล่กันมาแล้วบวกกันแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ครับผมบวกเข้ามาทีมเราตายไปถึงสองตัวเอาเป๊ปกูก็ตายมาแล้วนะฮะและดูจากสวดทรงแล้วเนี่ยตายหมดหรือเปล่าเอามาลายืนตีบวกตีสู้ไพโลก็บอกกูเนี่ย carry ครับผมมังกี้ก็กำลังจะล้วงแนวหลังฮะและ เอฟ เอ ก็บอกเรียบร้อยฮะเอ้าแล้วทีมเราพลิก fight เฉยเลยฮะ เฮ้ยโอ้โหเสียดายเมื่อกี้เน็ตกากไอ้เหี้ยโอ้ผมนี่หัวร้อนเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมว่าทีมนู้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะโดน genocide นะครับผมซึ่งมึงจับจอจับกล้องให้กูหน่อยไหมนะครับผมแหมทีมเราก็สามารถเก็บ genocide จากทีมนู้นไปได้นะครับค่อนข้างสวยนะครับผมซึ่งพี่เรานะฮะเหมือนจะออกมาเป็น re-skill ด้วยนะครับก็เป็นเพเบิลสายสามัญประจำบ้านนะครับผมคือถ้าอยากชนะมึงก็ออก item แบบนี้แหละนะฮะไม่ใช่แบบแบบเอ่อ Elder Parasite เอ่อ Twin Blade เอ้แต่ Twin Blade ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับคนที่อยากแบบชุดเดียวตายนะครับแต่ว่า Elder Parasite เนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่อะไอซิมไอเทมไอ item ชิ้นนี้ผมว่ามันไม่โอเคเลยสำหรับเป๊ปนะเออคือมึงจะทำ carry เหรอนะฮะมึงไม่ออก walk ออกเจาะเกาะอะไรอย่างงี้ไปด้วยเลยล่ะนะครับแต่มันมีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะไพโรนะผมเหมือนจะแหลมเหมือนจะห้าวเกินไปนะไอ้ยา เด็กมันพริ้วเด็กมันพริ้วออกขอเก็บ refreshment ก่อนนะผมและจะ stun ก่อนได้ไหมและเขาหิวมากโอ้เข้ามายกได้สวยไพโรครับผม stun wave และยิง ulti มึงยิงผิดตัวหรือเปล่าครับผมมาแล้วจ้ะนั่นไงเรียบร้อยนะแทนที่จะได้ kill ชัวร์ๆหลอมๆตัวหนึ่งแม่งอดแดกเฉยเอาและยกเข้าไปแต่เขาไม่ตายฮะไอ้ที่ผายนะผมแต่เหมือน walk มันจะหมดและฟินครับผมส่งเข้ามายิงมาแต่ไกลและเรียบร้อยนะครับผมบาทฮันเตอร์นะฮะยังไม่รู้นะครับผมว่าศัตรูของมึงเนี่ยมันมีอยู่กี่ตัวเนี่ยมีถึงสี่ตัวด้วยกันนะผมแล้วก็เรียบร้อยอ้าวแต่ว่านะฮะเจราเหมือนจะเก็บฟินไปได้พีเป๊ปของเราฮะโดนไล่ตบไล่ปีมาอยู่และเรียบร้อยครับผมทีมเราตายกันไปสามนะโอ้ทีมนู้นนะผมเรียกได้ว่าเป็นการแบบว่าชักศึกเข้าบ้านไงเออแต่แต่เก่งนะครับก็ไม่กลัวเท่าไหร่อ่ะนะครับผมนะซึ่งรีเจียนตายสองเฮลบอลตายสามนะครับผมและมีแววจะตายสี่ด้วยโดนตบ slow และลิงฮะจะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยก็ทีมเราตายไปสี่นะครับผมทีมนู้นตายไปสามนะครับมีใคร buyback อะไรหรือเปล่าวะ โอ้รู้สึกอ้าวแต่ตอนนี้ฮะอือตบตีกระทืบมาอยู่แต่ว่าก็ไม่น่าจะได้ kill หรอกฮะคือคือน้ำมันอมรานะเพื่อนที่ผายนะไม่ใช่ไพโลไอเวนผมนี่แดกน้ำเลยแซด มาตอนนี้ครับผม เอฟ เอ ฮะยืนฟาร์ม creep อยู่ไพโลบอกชุดเดียวก็ มึงโอ้โห ทำตัวอย่างกับมีโปร hack map มันเนี่ยเราเนี่ยฮะเออแม่งคือคือเหมือนรู้จริงๆอ่ะไอ้เหี้ยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ส่งร่างปลอมแต่จริงๆมันอาจจะเป็นโดยสัญชาตญาณเขาหรือเปล่านะแบบว่าเฮ้ยกูดันลึกเกินไปหรือเปล่านะฮะควรจะแบบแยกร่างแล้วก็ walk หนีไปอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งอ่านอะมาอีกแล้วป้ากลัวฮะไอสัตว์ไม่เอาแบบโผล่มาทีมึงบวกกันแล้วงั้นอย่างงี้ไม่เอานะอ่ะมาสักทีชิบหายนะครับผมซึ่งเน็ตเป็นอะไรวะช่วงเนี้ยเออ what the fuck นะครับผมงงไปหมดละนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมอุ้ยเหมือนทีมเขาจะออกอายมาแล้วนะฮะก็ก็ควรออกอยู่มั้งนะทีมเรา walk กันสามเลยนะครับผมดีนะเป๊ปกูไม่ออกด้วยนะครับผมกลายเป็นสี่คนและลากูออกด้วยเลยไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็น carry ทีมไปเลยนะครับผมนะเออถ้ามึงจะ ออกอย่างเงี้ยมึงก็กดได้ฮาวมาเถอะก็เหมือนสถานการณ์เกมตอนนี้นะครับทีมเราเนี่ยเหมือนจะอยากออนะฮะแต่ก็ยังไม่ออสักทีนะครับผมแต่ว่าเนี่ยน่าจะได้ออจริงแล้วล่ะนะครับที่เลนล่างนะครับผมและมาละฮะอ้าว carry โอตีทีครึ่งหลอดเรียบร้อยครับผม carry เราโดนล้วงเก็บไปก่อนนะและเขาเหมือนจะเก็บไอไปทีมเราตายไปสองพีกูได้แค่กดดัดเท่านั้นนะฮะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับผมและบัตรครับผมไล่ตบไล่ตีและเพเบิลโดนเจลาไล่กระทืบฮะตอนนี้ไหวไหมนี่ไง stun ไอเด็กโง่กูไปก่อนละนะฮะอ้าวที่ผายบิงติดคือกูกราบก่อนแล้วครับไพโลบอกให้เพื่อนมึงไม่กันป้อมมาเพื่อนเออเป๊ปบอกว่าพ่อมึงสิฮะกันมึงก็ตายสิครับผมที่ผายทีมเขาอยู่ห้ามึงอยู่กันสองตัวเนี่ยอ่ะเอาและลาบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าประมาทจะดูหมิ่นกูนะครับผมสามารถเก็บไปได้หนึ่งตัวนะแต่ตัวเองก็ตายไปเช่นกันนะครับผมซึ่งถามว่าทีมเราโดนมาแหลกไหมนะครับผมว่าไม่น่าจะโดนนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยฟินก็ใกล้จะเกิดแล้วนะฮะแต่ผมว่าลาเนี่ยเอ่อน่าจะไม่ทันนะถ้าทีมนู้นอยากจะขึ้นบ้านจริงๆนะครับแต่ว่าทีมนู้นขาด carry นะครับตอนนี้นะครับเขาอาจจะ ไม่ตัดสินใจขึ้นบ้านก็ได้นะอ้าวและทีมนู้นฮะเหมือนจะขึ้นบ้านนะครับผมสามต่อสี่นะฮะจะไหวหรือเปล่าและเดี๋ยวก่อนเด็กมันวางของเหรอฮะหรืออะไรนะครับผมอ้าวตอนนี้ skill ครับผม skill ยัดมาให้หมดโอ้โหพาราไซ skill เข้ามาครับผมและเรียบร้อยครับผมเพเบิลคูฮะแตกหนึ่งสวยพี่สวยตังไม่พอ buyback ด้วยทีมเราเหลือเพียงแค่สองคนและบัตรฮันเตอร์บอกว่านี่ไงรู้จักหรือเปล่าเขามาไดป้อมมาฮะเรียบร้อยนะครับผมนะก็ไม่สามารถกันบ้านได้นะครับผม barrack ล่างแตกไปอย่างสมบูรณ์นะฮะกูเพิ่งพูดเลยนะครับผมว่าป้อมมึงได้เปรียบเขานะครับ carry โง่เองด้วยนะฮะเอาไปว่าเขาเฉยเลยฟินก็บอกว่าเพื่อนกูก็ยืนหลังแล้วมึงคือมึงเห็นที่กูโดนล้วงไหม เอาละครับผมตอนนี้เป็นจังหวะขึ้นมานะผมและเพเบิลฮะ skill เก็บไปได้อย่างสวยโอ้โหนะครับผมแล้วก็กดรี ulti เข้ามานะทีมเขาตายกันไปสองตัวอย่างรวดเร็วนะผมและตอนนี้วิ่งหนีมาอยู่ท่านของพาราไซฮะจะเอาต่อหรือเปล่าผมแต่ทีมกูบอกว่าแน่วแน่ในปณิธานมากฮะกูจะเอาต่อนะฮะโอ้และพี่กูนี่รีบสิงคีไปเลยฮะแล้วถามว่าเราเห็นไหมเราเห็นนะครับเต็มสองหูสองตาเลยนะครับผมไอ้เหี้ยหูมันจะไปเห็นอะไรใครได้นะครับผมตอนนี้วิ่งกันเข้ามาและไพโลกูไปไหนวะนะชิบหายนะฮะระวังนะฮะโอ้ทีมกูนี่มันชอบยืนแหลมด้วยเนี่ยผมลงจะตายหาเอานะครับผม stun ไลกูเยอะแยะด้วยนะเจราบอกเนี่ยมึงก็ skill ใส่ตัวเองสิครับ skill กันเวทอะครับมึงไม่มีหรอครับมันหลอนน่ะก็ทีมเราก็สามารถรักษาบ้านตัวเองไปได้นะเออนะครับผมก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับผมถ้าเมื่อกี้เนี่ยเพปเรา skill ไม่โดนหลายๆตัวเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเสีย barrack กลางด้วยนะครับอย่าหลงตัวเองเนี่ยผมว่าอ้าวไอชิบหายอ้าวมีการแบบว่าพิมพ์ออด้วยนะตอนแรกนึกว่าจะด่าทีมตัวเองไอ้เหี้ยสรุปด่าเจราเนี่ยแล้วปักมึงเป็นเหี้ยอะไรมาอีกแล้วเนี่ยนั่นดิแต่กูหลงมึงอะคิวแต่กูหลงมึงอะคิว หมายถึงยืนเลย skill นี่มึง ต่อกรอนหนึ่งไอสัตว์แม่งพิมพ์คำสัมผัสกันมาทำไมนะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยง่ายมากกันนั่นดิ เป็นหมาให้กูตบด้วยฮะโอ้โหยัดเคเด็กมันมาว่ะไอเด็กนี่นะครับผมโอ้โหและเกมนี้นะฮะเจราของเราเนี่ยสกงสกอร์เนี่ยนะฮะแม่งดูดีกว่า carry ทีมตัวเองอีกนะครับผมซึ่งเอ่อนอกจาก carry ทีมเขาแล้วนะฮะเขาก็ยังคงดูดีกว่า carry ทีมเราด้วยนะครับแหมพี่ดูพี่ฟินกูดิฮะคือตีทีเดียวเนี่ยก็คอหลอดไปแล้วนะครับเห็นในจังหวะนั้นไหมไอ้ที่เจราแบบเปี้ยแบบเปี้ยเดียวเท่านั้นเองนะครับผมพี่ฟินกูนี่เหวอเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ทีมเราก็เอาของอ้าวและนะครับผมทางด้านของ เอฟ เอ เข้ามา skill ได้โคตรสวยเนี่ยผมแต่ว่าก็ไม่ได้คองนะครับผมแต่ว่าทีมเราก็ตายไปหนึ่งนะครับพี่เป๊ปกูนี่เองนะครับแต่ถามว่า buyback ได้ไหมไปได้นะฮะอ่าแต่ตอนนี้นี่ไพโลกูจะแตกแล้วอ้าวโดนไก่ทีมกูตบอ้าวมึงมาว่าพี่ เอฟ เอ กูงี้ได้ไงวะอ้าวเรียบร้อยกับผม เอฟ เอ ฮะเหมือนจะเก็บฟินไปได้ฟินกูตายสิบห้าตัวแล้วนะฮะเออเนี่ยหัวแดงไอ้โง่ด้วยนะครับผมเอาพี่กูบอกโง่นะฮะไปเกมนี้นะครับ random หรือปากดีอีสปอร์ตว่าในชิบหายนะครับผมทีมกูฮะวิ่งเข้ามาครับผมเอามาลาตายเกิดนะฮะมังกี้ครับบอกว่าอยากจะได้เหลือเกินนะผมบัตรฮันเตอร์ฮะเรียบร้อยผมไพโล skill เก็บไปได้ฮะและตอนนี้บอกได้แล้วว่าพาราไซก็ไม่รอดเช่นกันนะผมเขาตายกันไปสองตัวนะครับเฮลบอลนะครับผมอันนี้เฮลบอลเฮียอะไรลีเจียนนะแต่เฮลบอลก็ตายไปสองนั่นแหละนะครับผมซึ่ง พี เอฟ เอ บอกว่ามึงอย่าดูถูกว่ากูเป็นไก่สัตว์เข้าใจไหมอ้าวอ้าวยังไม่จบยังไม่จบยิงมาเอาชิบหายเจลาครับผมตีบาแหลกแตกฮะบอกว่ามึงจะบวกก็บวกกันไปนะฮะกูขอบาแหลกละกันนะครับผมและตอนนี้เพเบิลเราเกิดมาแล้วเจลาไอสัตว์นี่ไงขอหน่อยอ้าววอครับผมอดแดกเอากดดาซาความรู้สึกช้าเกินไปอ้าวหิวแววด้วยครับผมมึงก็ตายไปสิครับแบบนี้ยกโอ้โหพี่เป๊ปกูบอกว่าทั้งหมดนี่กูยกให้มึงคนเดียวเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้ฮะทางด้านของนิบิเดชชาแมนครับผมก็พยายามที่จะดันป้อมบนนะครับก็ถ่วงเวลาไว้นั่นแหละอันนี้ไงถ่วงเวลาละครับยกมาสิครับเอาดัดมีไหมเอาดัดไม่มีนะครับผมเรียบร้อยนะครับเป๊ปบอกว่าอะไรวะเนี่ย โงอา แค่มันอ่านว่าอะไรวะไอชิบหายกว่าไม่ออกนะมึงเอาขอขวดมาด้วยทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยขอขวดกูเกิดมากูไม่เคยเห็นขอขวดแม่งได้ใช้อ่ะว้าวไม่สนกูแต่เรียนตีให้กูด้วยฮ่าเบื่อจะชนะพวกโง่ๆแล้วแถไปวันๆอ้าวหรอดูนะฮะผมว่า เบาๆก่อนนะปากเนี่ยชิบหายคือมึงไม่ได้ได้เปรียบเขานะตอนเนี้ยเออนะครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะมันอาจจะเป็นความฮึกเหิมไงแบบว่าเฮ้ยมีการปากดีกันแล้วแบบเฮ้ยตั้งใจเล่นขึ้นเนี่ยเพื่อให้มันชนะเนี่ยกูไม่ขออะไรมากนะครับขอให้ที่พิมพ์มาแล้วลงมุม ช่างแม่งเหอะไอ้สัตว์ skill ปากพันเล่นได้สิบนะครับผมไปบอกพ่อมึงอ่ะเออไปบอกพ่อมึงเข้าใจป่ะเจลาฮะมึงเข้าใจป่ะกูมากดแทนไอ้เป๊ปทำไมวะเนี่ยไปอยากรู้อะไรคือไปอยากรู้วะเขาจะพูดว่าไม่หรือเปล่านะฮะไดมอนด์อะไรนะฮะกูไม่สนโรคนะครับผมอ๋อมึงจะเป็นโรคอะไรล่ะฮะเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดัน ไม่ได้ดีกว่าโดนโกอย่างกูสอยห้าห้าขำจังด้วยนะฮะเอาฮะเกมนี้ฮะผมที่ดูเดือดกว่าเกมเนี่ยก็คือในแชทนี่แหละนะฮะผมว่าคอมเมนต์ในเกมนี้ก็น่าจะดูเดือดด้วยเช่นกันนะครับผมเพื่อนๆก็เลือกฟังกันเอาเองละกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ของทีมเขาก็ตามอยู่พี่เฟนกูนี่ฟาร์มแบบสบายใจมากครับเกมนี้พี่บอกเลยอ้าวเรียบร้อยสามารถเก็บเอ่อชื่ออะไรวะไพโลไปได้ผมนี่แดกน้ำเลยสัตว์เอาว่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาเหมือนจะมาว่ะและ skill เปิดเข้ามาค่อนข้างโคตรสวยเลยฮะทีมเราฟินอยู่ไหนครับผมทีมเราเก็บไปได้หนึ่งฮะทางด้านของเจลาครับผมฟินมาแล้วฟินบอกขอยิงหน่อยยิงไปยิงไป damage อยู่ไหนหา damage ไม่เจอครับผมและตอนนี้พี่ฟินกูฮะไม่น่ารอดแล้วผมเป๊ปกูบอกว่าตัวกูนี่เปลี่ยนสีและจิบหายโดนอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะครับผมและอมันรานะฮะเหมือนจะโดนลุมทึงอยู่แนวหลังนะครับชนะกูทีได้ไหมนะครับผมเป๊ปบอกได้ครับมึงก็โหวตคอนมาสิสัตว์นะครับผมซึ่งลานะฮะก็ไม่น่ารอดนั่นแหละฮะอ่ะก็เมื่อกี้นะครับผมว่าถ้าฟินมาเร็วกว่านี้เนี่ยผมว่าสวยแน่นอนเนี่ย item ฟินเนี่ยมันดูเหมือนจะมี damage นะแต่เมื่อกี้ทำไมมันยิงใครไม่เข้าเลยวะนะฮะผมซึ่งอามาราเหมือนจะ buyback โอ้ยไพโลก็ buyback มาเช่นกันนะครับสามต่อสี่นะฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะบัตรนะมีการใบเข้ามาโอ้โหอย่าใบเลยล่ะเนี่ยไพมันไม่เข้าเขาหรอกเอาวัดตอนนี้ผมมีการ stun เข้ามาและยัด ulti นะฮะไพโลก็ผมเพิ่ง buyback มานะสวยแน่นอนนะผมและทางด้านของลาผมก็เดาว่าเขาไม่น่าจะมี ulti ด้วยเพปโบครับผมเล็งอยู่เล็งอยู่ต้องเอาแล้วครับเรียนติไม่ต้องรอครับผมและเป๊ปฮะไม่น่ารอดนะผมโดนโคเด็กยัดโดนโคเด็กฉีดแล้วก็เรียบร้อยนะผมแต่ว่าสามารถ buyback ได้อยู่ตอนนี้ต้องเอาแล้วล่ะฮะบาแหละครับผมกำลังจะแตกอย่างสมบูรณ์โอ้พี่กูบอกเนี่ยเนี่ยโง่เกินบรรยายมากนะครับผมคือกูมี buy อะครับมึงจะทำไมนะครับผมและฟินนะยิงเก็บไปได้หนึ่งครับผมไอ้เฮียฟินไม่ได้เก็บครับผมแต่ทีมเราเก็บเขาโกดชังกันเฮนมาและตอนนี้ผมว่าต้องเข้าแล้วครับผมถ้าไม่เข้าเนี่ยผมว่าสวยแน่ๆนะครับผมมันจะโดน mega creep เอานะและ เอฟ เอ โอช่วยเพื่อนเหมือนจะช้าเกินไปนะครับผมอ้าวลี ulti ยกเข้ามานะฮะและเจลาครับผมเขาวิ่งมาเลนกลางอย่างแน่วแน่นะบอกว่าไอสัตว์ป้อมกลางเนี่ยกูต้องเอาให้ได้แต่ว่านะฮะถ้ามามึงก็ตายนะครับผมอ้าวเขาเหมือนจะมานะครับแบบว่าตายก็ตายดิไอ้เหี้ยกูไม่กลัวนะผมจะขอคิวเป๊ปคนนี้ได้ก็พอนะผมและตัวเองไม่น่าจะรอดด้วยหรือเปล่าเขากด ulti มาสวยนะฮะและฟินนะครับผมยิงไอ้ถามมาเข้าไหมมันก็เข้านะครับผมแต่ว่าอย่าได้โดนเขาตีนะครับโอ้เป๊ปกูบอกกูก็ต้อง buy มาเหมือนกันนะครับผมที่ผายนะ buy หมดแล้วด้วยนะครับอ้าวเจลาบอกไอ้เหี้ยเป๊ปเกิดอีกแล้วมึงเป็นเหี้ยมึงรวยจังวะเพื่อนนะครับผมโอ้ เอฟ เอ ฮะกด ulti มาผมเฉลิมฉลองชัยชนะนะฮะและนั่นแหละครับเรียบร้อยนะครับโดนตบล่วงเลยนะฮะป้อมตัวเองเนี่ยอุ้ยเนี่ยผมก็ตายทั้งคู่อ่ะมึงก็ไม่ต้องลั่นอะไรก็หรอกมั้งที่หมายหนึ่งลุมสามนะ อะไรวะ ไอ้ที่หมายจบเฉยเลยโอ้แล้วเวลาคลิปกูเนี่ยมันมันจะไม่ถึงยี่สิบนาทีเอาอะเนี่ยโอ้นะก็คลิปนี้ก็คงต้องเท่านี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ เอ่อตีสองแล้วนะฮะผมก็ต้องมีเรียนแปดโมงอะนะฮะก็ นับจากตอนนี้ไปเนี่ยเวลานอนกูเหลือแค่ไม่ถึงหกชั่วโมงอะนะเออนะครับผมและเป็น เอฟ เอ นะครับผมได้ เอ็ม วี พี ไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอมานั่งอ่านหน่อยสิเอ่ออะไรวะเนี่ยแถมซื้อเกิดมาอาจจะอะ คือกูจะอ่านนะมึงมึง มึงรีบอ่ะก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับผมก็สามารถดูไว้ได้ฮะก็ ก็จบเกมนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมผมว่าเราน่าจะได้แค่เกมเดียวนะครับเพราะเพื่อนๆดูเวลาสิฮะ ตีสองกว่าแล้วนะครับผมนะก็นั่นแหละฮะเกมนี้เนี่ยผมมองว่าทีมเราที่แพ้เลยเนี่ยผมรู้สึกว่าอ่า carry เราเนี่ยเหมือนจะโดนล้วงตลอดนะครับผมซึ่งผมไม่โทษฟินนะผมรู้สึกว่าคือฟินมันก็ยืนหลังหลังจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแบบเกาะกลุ่มกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับก็เลยโดนไอ้ไอ้ไอ้เด็กเจลาเนี่ยนะฮะโคโคโคกอยู่นั่นแหละนะครับผมซึ่งบวกประจวบเหมาะกับเจลาเกมนี้เขาค่อนข้างเกิดนะครับผมนะก็เลยมีการลั่นวาจาอะไรกันต่างๆนานานั่นแหละนะครับผมซึ่งเพื่อนๆคิดยังไงกับเกมนี้บ้างนะครับคอมเมนต์มาดูได้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วเอาไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเวลานอนกูแล้วไอสัตว์